อันนี้บ้านใครไม่รู้นะครับ บ้านแม่มด
บ้าน บ้านแม่มดข้างในจะมีเห็ดอยู่แล้วก็มี
บ้านแม่มัน
เอ้ย แล้ว
บ้านแม่
แล้วเสา เสาหายเสา เสาหนึ่ง
เอ้ยมีคอดอนคอดอนคอดอน
เฮ้ย ขึ้นไปดูด้วยสิ
นี่ครับ
ไม่เคยเจอบ้านแม่มด
คอดอน
ขุดอันนี้ก่อน
แม่มุดแม่มุด
มันจะมีไอเนี่ยที่วางอะไรนะคอริดอนเป็นที่วางน้ำเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมวางให้ดู
ไม่เห็น
หม้อน้ำหม้อ
หม้อน้ำอยู่แต่ผมไปขุดมันไปใช้ทำการ enchant อุ้ยโทษโทษ
กำ
เสียงอะไร
<laughs> แล้วตรงนี้จะมีกระถางอยู่แต่ผมขุดไปแล้ว
ปุ่มปุ่ม
กระถางเลยวะ
เป็นกระถางใส่ดอกไม้ครับ
โอเค เราก็ไปตามล่าหาสลวย ส
อุ้ยใคร
สลวย
ใครปั๊มไก่
ใครวะ
เมื่อกี้โยนโยนไข่แตกเต็มเลย
โอ้โหใครวะน่ะ
โอ้โหใครวะใครวะนี่ชื่อคุ้นๆว่ะ
ใครวะ
อยู่ไหนเนี่ย
ใครวะใครว่าเป็นวิศวกรรมแอบเป็นสายเหลืองด้วย
<laughs> ใสเหลืองเลยวะ
เอ้ย แล้วบ้านเรา
ใสเหลืองบ้าเลยเรา
อยู่ที่ทางไหนเนี่ย
ครับ
อืม
โอ้โหรู้สึกจะเจอโอ้โหที่เดิมไอ้ไม้ใหญ่ป่าลึกป่าลึก
เดี๋ยวพี่จะขึ้นดูวิวมุมสูงสักแป๊บ
ถ้าหาสลามได้ตัวหนึ่งนี่คือเราทำได้หมดเลยนะทำได้ทีเลยนะไอ้เนี่ยบางเหียนนะ
โอเค พี่อยู่กลางทะเล
เดี๋ยวกินซาชิมิหมูแป๊บ
อย่างสูง ไม่มีอะไรเลย
ที่นี่ ครับ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้โอเคมีวิธีแล้วนี่
อืมแล้วก็เจอเจอได้ตามไอเนี่ยโหมดไอเนี่ยโหมดพื้นที่ว่างอ่ะ
พี่ลงมาแล้วเย่
โหมดแผนที่ว่างที่มันจะมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี
ลง
ที่เหลือมันโล่งหมดเลย
โอเคเรา
ไม่มีไบโอ
ไม่เจอสไลม์ แล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวไปหาจุดมุ่งหมายใหม่ก่อนแป๊บ
มันบุกบ้านทั้งก่อน
เฮ้ยอะไรวะน่ะ เห็นไหมน่ะ
ลูกซอมบี้เหรอลูกซอมบี้ขี่ไก่
<laughs>
<laughs> อีกแล้วนนท์
เฮ้ย อะไรวะ ดินอะดินแดน Zhevass นี่แม่งอาถรรพ์เหลือเกิน
เจอ เจอซอมบี้ขี่ไก่อีกแล้ว
แหลกๆจังวะ
โอ้ย
นนท์เราเจอซอมบี้ขี่ไก่
อ่าเอาแม่งกลับมาอยู่ที่เดิม
ดูดิรู้เปล่า Zhevass ไอตัวเนี้ยครั้งก่อนที่เล่นกันนนท์มันก็มาบุกบ้านเราอะ
ซอมบี้ขี่ไก่
ถ่าย screenshot ไว้ละ
นั่นแหละ มันมามันจะมาครั้งก่อนมันมาบุกบ้านเรา
ว่าไง ซอมบี้ขี่ไก่ มึงขี่ไก่ได้ด้วยลูกซอมบี้ขี่ไก่ อย่างจี้ว่ะ
เปอร์เปอร์เซ็นต์เกิดมันน้อยมากครับไอตัวเนี้ยมันเป็นมอนหายากเพราะงั้นเราเราไม่ฆ่ามันดีไหมเนี่ยหรือจะฆ่าดี
แรแร แร
ค่ามันจะ drop
มันน่ารักอ่ะไม่ drop ครับ
drop ไม่ drop เหรอ
drop แค่เวล
ขังมันไว้ดีกว่าเว้ย นี่
มันเป็นมอนมอนหายาก
นี่ ขังไม่ได้ว่ะ มันกระโดดอยู่ตลอดเวลา
นี่ผมขังให้
เจอเหล็ก ใช่เจอเหล็ก
ลาก่อย
โอ้
เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วเข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอเคอ่ะเราก็จึงหาจุดมุ่งหมายต่อไปเรื่อยๆเย่
ต้องใช้ที่ขุดเหล็ก
อะไรเนี่ยผมลุยเหมืองไปลุยเหมืองมาอะไรเนี่ยเพชรเหรอ
เพชรไง Zhevass ไอ้นี่แหละสิ่งที่เราตามหาและหายากที่สุด
ได้ไงวะ
แล้วเอาอะไรขุด
เนี่ย ไอ้สิ่ง
ที่ขุดเหล็กนี่ผมมี
นี่แหละอีซี Zhevass ไอ้ที่ผมบอกว่าเจอทีสิบก้อนนี่ขุดทีเดียวอะ
นี่ นี่สามสี่ก้อน
โอ้โหเป็นพวงเลย
เอ้ยของเต็มโยนของทิ้งก่อน
เนี่ย
เย่ get achievement
ผมไม่ get เลยว่ะ
เออ ไม่ get ว่ะ
โอ้ โยนให้ผมมันจะ
get
get ไหมเนี่ย
get ไปแล้ว เฮ้ย ทู ดี เอ็กซ์ Go อีกแล้ว
เยอะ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  พี่ไม่รู้นะเนี่ย
ทูดี เอ็กซ์ Go
Zhevass อยู่ใกล้ของหายาก
ก็ถามว่าเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยมันมันสีฟ้าฟ้า
ดูเด็กโก
เอ้ยไม้ไม้ไม้มีทอสหมด
ยังมีเฮ้ยเจอหินสีแดงว่ะ
Redstone
redstone ครับ
เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้มันแกรนิต อ๋อ ข้างหน้าก็ redstone พี่ สำหรับเด็กวิทย์วะ
อือ อือมันวางยากจังวะอือ
เด็กต้อง
อือเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้เจอ diamond อีกแล้ว
แจมเป็ด
ฮะ
diamond iron redstone
โอ้โหเรียงกันเลยไหนไหนไหนโอ้โหดูมันเรียงกันดิ
ถ่าน
Zhevass อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขุดนะนนท์มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวถ่าย snapshot ไว้
มันเรียงกันเป็นตับเลย
screenshot
อยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่ Zhevass อยู่ในช่องหรือ
รอพอมาก็ได้พี่ เออ พี่มีไม้ปะ
มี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 
ผมขอหน่อย ไม้หาย ไม้เอาไปไว้ไหนนู่นหมดแล้ว
เอ้าอยู่ไหนกันเนี่ย
เดี๋ยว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 นี่นี่นี่
อ่า ดีมาก
Zhevass เดี๋ยวผมไปรับนี่นี่อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นชื่อแล้วกำลังวิ่งไป
เอา Zhevass
เอ๊ะ ทำไมไม่ได้ไม้วะ
เนี่ย เนี่ย Zhevass มาดูดิเนี่ย Amazing
รู้สึกไม่ได้ไม้
โอ้
แคป
อุ้ยโทษโทษ
โห
เลย
โทษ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 พี่
เพชร
แคปแคป
เพชรแดงเพชรทอง แม่งเรียงกันเลยวะ
มาหายากกันเนี่ยโหซีวัต
อืม พี่ เอา เอาไม้มาก่อน ผมยังไม่ได้ไม้เลย
ผมเชื่อแล้ว
ระวังระวังลาวา ระวังลาวานะ อุดไว้ก่อน
เฮ้ยขุดเลยผมเชื่อแล้ว Zhevass โลก Zhevass นี่มันแดนมหัศจรรย์ โอ้โหเป็นตับเลย
ไม้มาหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
โอ้โหเฮ้ย
หกเจ็ดแปด
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โห
แล้วมันเอาไปทำอะไรได้เพชรเอาไปทำชุดเหรอ
โอ้ย
ชุดกับที่ขุด
ใช่ ทำอุปกรณ์แล้วก็ไปขุดไอ้หินหินดำได้ ไอ้
ออฟซิเดียน
obsidian เอาไว้ทำประตูไปนรกรู้ป่ะ Zhevass
เฮ้ยเหรอ
เออเราต้องทำที่ขุดเพชรแล้วก็ไปขุดไปขุดไอ้ obsidian ที่ใช้น้ำผสมกับลาวาเป็นหุ่นสีดำๆอ่ะ
แล้ว
เดี๋ยวแซมยังไม่ได้ไม้เลย
นรกเป็นจะเป็นยังไงวะ
ก็ทำมันจะเป็นพื้นที่แดงๆหมดเลย
แซมเดี๋ยวแซม
อะไร
แล้วเป็นยังไงต่อ
ยังไม่ได้ไม้เลย
ข้างในนั้นจะมี zombie pigman จะมีเป็นซอมบี้หมูแล้วก็แก๊สมีสัตว์ประหลาดน่ากลัวเยอะแยะเลย
แก๊ส
เราไปนรกกันไหม
ให้ให้มันได้
มันยากนะพี่
เราเอ้ยไม่เป็นไรเรามีเพชรเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปทำไอ้นี่ไงทำ barricade ป้องกันที่นรกอะไรเงี้ยเดี๋ยววางแผนกันก่อน
อืมแต่นอนไม่ได้นะนรกนอนแล้วระเบิด
ใช่เอาเตียงเราไปนอนในนรกเราจะระเบิดบูมเป็นโกโก้คันเลยสิวะ
กรรม
เพราะงั้นเราเรา
มีอย่างนี้ด้วยเหรือวะ
เราพักได้อย่างเดียวมันไม่มีกลางวันกลางคืนไงเนี่ย obsidian อ่ะสิวัตเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาต่อ เย่
อีกก้อนเนี่ยสิวัต
Netherrack พี่
รู้สึกว่าเราจะมีจุดมุ่งหมายใหม่แล้วนะครับ
เจออะไร
รู้สึกว่าแม่งจุดมุ่งหมายกูเปลี่ยนไปเรื่อย
ไม่มีสิ้นสุด
ๆ ตอนแรกหาสแวมนะครับ
อืม
หาเจอแล้วนะครับ แต่ไม่เจอสไลม์ ตอนนี้มาเจอเพชรกับ <coughs> อันนี้แทนอะไรวะ
obsidian นะ
obsidian
อืม
obsidian นะครับ ตัวที่ anti มันแรงๆนะครับผม
ฮะ
โอ้
ทุยนั่นมัน .a
อ้า
เล่นอะไรกันเนี่ย
โอ้พัวหมดพอดี เอา obsidian มาเซ
มานี่ครับทุกคนผมจะ
จับใจความไม่ได้เลยไม่ได้คำก็คำเออ
จะแจกจ่าย นี่ครับซีวัตหนึ่งอัน
ปิ้ว เอากำของเข้าตัวอยู่ดี เดี๋ยวพี่โยนอะไรทิ้ง
นนท์
คะ
บางอย่างก่อน
มาเอา
คะคะ จะเอาจะเอาจะเอาโลมา
ยงลา
ขอบคุณค่ะ
เจ้าปลาโลมา
โยนอะไรทิ้งอีกดีวะ
เออทิ้งมั่งเถอะ
โยนไข่โยนเมล็ดพืช
ถ้าน่าจะเอาไปโยนใส่ลาวากัน
อืม
อะไรหรือเปล่า
ยิงซัด โอเค
ไป
ไอหินนี่
เย่
เข้าตัวเต็มหมดเลย
ณจุดจุดนี้นะครับ ถ้ามัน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 
ไป
attack ห้าเลยวะเนี่ย
ไปขุด obsidian ครับ ก็มันเอาไปขุดศัตรูได้อะ
ขุดศัตรู
แบบตีอะแหละ
อ๋อ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาพยายามสร้าง Welcome to Hell Guest
ทำที่นี่ แหละ
Restart in กูไม่ restart อะไรเนี่ย พี ซี restart โอ้ย อัปเดตบ้านป้ามึงเหรอ
เอา
อีกสิบสี่นาที
เฮ้ย นนท์เราทำประตูนรกที่นี่เลยไหมแล้วค่อยเอาไปกลับไปทำที่บ้านใหม่
เอ้ยเอาไปทำที่บ้านเถอะ
เหรอ
เฮ้ย คอมพี่จะ restart ภายในสิบสี่นาทีอะไรวะ
อืม เชี่ย ทุย
เชียร์ละ
วินโดว์แปดปะเนี่ยพี่
เอ่อ วิดีโอแปด
มัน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 จะบังคับอัปเดตเหรอ
อืม
แย่แล้วทำไงดีเนี่ย
กำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดพอดก่อน พอดก่อน
คงต้องรอนาน
ครับ
มาตรฐานอุตสาหกรรมเลย
ยังไม่
อ๋อ
กล่องบนครับกล่องบน
หิวหนักมาก
นี่ผมหยิบ ผมหยิบมาให้แล้วซีวัตกดหน้าไปเลย
อ๋อ อ้า
<laughs> ซีวัต
อ้าว
ถ้ากดออกระหว่างทางก็ล่วงครับ
อ้าว
อ้าวเฮ้ยผมได้ทัวร์เอง
แหลกแหลกใช่แหลก
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน อ๋อว้ายไปแล้ว
อ้าว
ไหนโอ้ย กดกด W ไปด้วยครับ
อ้าว ต้องกด W ด้วยพี่เวลาขึ้นน่ะ
ต้องกด ด้วย มันจะช้า จะเร็วขึ้น W อาจจะแหลก ปุ๊บ
ไปยาน เออครูกอากาศ
เย่ เฮ้ยรถรถเดียว เฮ้ยรถรถเฮ้ยรถรถรถโอ้ยรถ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 ไอ้รถ รถรถรถ รถรถ โอ้ย รถ รถ โอ้ย
มาเลย ดัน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 
อะไรวะ เอ้าเฮ้ยรถสับ
เอาดัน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 
เฮ้ยใครปล่อยรถคันที่สามมา นอน
ไป
รถเกินสามคัน โอ้ยใคร
เฮ้ย
ไปเลย
เบรกแตก เบรก เบรกแตก
ไปไปเอ้ยไปได้แล้ว
อ้าวอ้าวไม่ตายเว้ย
โอ้จริง โอ้ย โอ้ย ผมขำจนท้องดำ โอ้ย
โอ้
โอ้โห
โอ้ย เอาเออเออ
โอ้โห
อะ
เฮ้ยมันก็ปกตินะ โอ้ยท้องแข็ง
โด
ท้องผมปวดไปหมดแล้ว โอ้ย
นั่งสนใจจะนั่งรถรางรถไฟใต้ดินไหมพี่
นนท์ทำรถไฟมาดักที่หลังหัดบอกเลยนะ
<laughs>
โอ้สวยอ่ะ ผมจะเป็นคนวิ่งแข่งกับรถไฟ <laughs> เจ้าอีกเหรอ
มันอยู่กับผมหมดแล้วสามคันเนี่ย
โอ้ ยลวง
สามคันอยู่กับผมเนี่ย
โอ้ยตาย อ๋อเกิดที่ไหนวะเนี่ย
จุ๋มจิ๋ม
โอ้ อุ้ย ไปด้วย เอามีรถไฟเปล่ะครับ
มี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 
โอเคติวัฒน์ บักโซน
สนามเป้า
เป็นบักโซนด้วย บักด้วย ติวัฒน์ขอด้วย
จะไปไหนดีครับไปเขาไปดอยหรือว่าไป ไปสวนบ้านสวนเรา
มันมีรถไฟ
บ้านสวนโอเค วางรถรางเลย
ขอด้วย
กดกด W พี่กด W กด W อืมกดเหมือนเดิน
โอ้ผมวิ่งตามก็ได้
อันนี้ไม่เน้นใช้ความเร็วสูงเพราะว่า เพราะว่ายังไงอ่ะไม่ใช่บนฟ้าไง
ไปไปไปทางไอ้นี่บ้างครับภูเขาบ้าง ไปฮิวบ้าง โอ้โหซอมบี้ต้อนรับสองตัว
โอ้ย บักหำ
โอ้โหบริการบริการนมโคนนดีมากอ่ะ
โอ้ไม่นะ
มีซอมบี้ต้อนรับด้วย
มีไปบอกเขาไว้ อื้อหือ
<laughs> I will I will make your life better บ้านเรา
นี่คิดจะเล่นโซนนั้นเดี๋ยวโดนครูตี
ดีวัดบ้าน บ้านเรา
อยาก นี่อยากโดนครูตีใช่ไหม โอ้โอ้ตีตีคอแตกพอดี
ดีวัด
นี่เล่นโซนอย่างนี้อยากโดนครูตีเหรอนะ
บ้าน บ้านเราจะเป็นเป็นยังไงต่อไป บ้านเราจะเป็นยังไงต่อไปโปรดติดตามชม
To be continue
ตาย <laughs> ตายแล้ว Zhevass จะแปลงบ้านสวนเป็นสยามโอเชียนเวิลด์
เออเออจบคลิป
โอ้โห
จบคลิปด้วยการกระโดดน้ำตาย
โอ้ย ซอมบี้ โอ้ย Zhevass ไปดูเชฟกระทะเหล็กมาแล้วใช่ไหม ไม่พูดถึงว่าลืมลืมแล้วว่า Zhevass ไปดูมาอย่างข้างล่าง
แล้ว
ที่เราตกแต่งมาอย่างดี <laughs>
โอ้โห
ตาย แทบตาย ท้องแข็ง
อ้าว
<laughs> เก็บ <laughs> สน Zhevass อะตัวซนเลย
เออ
<laughs> จะสร้างสวนน้ำ
โอ้ creeper
เอออย่างเงี้ย ดีนะมันไม่ลามมาฟาร์มข้าวไปกันหลุดหมด
โอ้โห
ไง
โอ้โห กูแม่งแรงมาก